สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมา modify ดัดแปลง แผ่นรอง นอนนะคะที่เราเคยทำไว้นะคะสำหรับนอนในรถ นะคะ Honda HRV นะคะเดี๋ยวเราจะมาดัดแปลง นิดนึงนะคะเนื่องจาก แผ่นรองไม้อัดที่เราทำนะคะมันใหญ่ เกินไปนะคะ อันนี้มันเหมาะสำหรับการ ไป2คนนะคะพับเบาะระวางของข้างหลังทีนี้เนี่ย เราจำเป็นจะต้องไป4คนนะคะเพราะฉะนั้นเบาะข้างหลังมันจะพับไม่ได้เดี๋ยวเราจะดัดแปลง นะคะโดยการแบ่งครึ่งไม้นะคะ ให้สามารถใส่ในท้ายนี้ได้นะคะ ท้ายรถนี้นะคะจะมี ความกว้าง นะคะอยู่ที่100 เซน นะคะ ความยาว100 เซนนะคะกว้างประมาณ79 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไม้เดิมของเรามันเป็นทรงนี้นะคะทรงนี้ก็คือไว้สอด ข้างหลังรถเวลาพับเบาะเนาะ นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งไม้ เป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งเนี่ยซ้อนทับกันแล้วก็วางพื้นที่ข้างหลังที่เมื่อกี้เล่าไป นะคะ Honda HRV นะคะเดี๋ยวเวลาพับเบาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับ ใครที่ยังไม่เคยเห็น นะคะว่า Honda HRV พับแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราพับให้ดูนะคะ นี่นะคะพอพับแล้วก็จะได้ประมาณนี้ นะคะ ก็จะได้พื้นที่สำหรับนอนในรถได้ในช่วงหลังนะคะปรับเบาะนิดนึง ทีนี้ตัวนี้ค่ะเดินมันสอด แบบนี้ เนี่ยค่ะจะเห็นว่า ตอนเอาเข้ามันก็จะทุลักทุเลนิดนึงเนาะ นะคะ มันก็จะทุลักทุเลหน่อย แล้วก็ มัน จะใส่ของ มันจะคนนั่งมันจะนั่งได้น้อยลง โอเค เดี๋ยวเราจะตัดไม้ครึ่งหนึ่งเนาะ ตามที่เราวัดไว้ แล้วเดี๋ยว เราจะพับ แล้ววางไว้เบาะหลังคาเพื่อจะพับเบาะได้ เดี๋ยวคิดว่าวิธีการนี้น่าจะได้ผลเนาะ แล้วเราก็จะได้จุคนเพิ่มขึ้นเวลา ไปแคมป์นะคะ แล้วเราก็สามารถนอนในรถได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองทำเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะมีเลื่อยไฟฟ้า ไม้ฟุตนะคะ ตลับเมตร ดินสอเขียนไม้นะคะ อันดับแรกก็วัดก่อนนะคะ นี่วัดได้ ยาว100 เซนนะคะ เอาด้านสั้นสุด ที่มันจะติดซุ้มล้อ นะคะ ความกว้าง นี่ประมาณ 70 77ก็ คำนวณแล้วน่าจะได้อยู่นะ นี่นะคะทุกคนพอตัดครึ่งแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้ เอาไว้ข้างท้ายได้ ขั้นตอนต่อไปอาจจะติดบานพับ นะคะ ติดบานพับให้มันอยู่ด้วยกัน นะคะ ตอนนี้ก็คือแยกชิ้นอยู่ ทีนี้เวลาเราไปวางใน ห้องโดยสารนะคะ มันก็จะวางง่ายขึ้น จากแผ่นใหญ่ๆอะนะคะ แบ่งเป็นสองแผ่น ก็จะวางง่ายขึ้นด้วย